มาเร็วๆลูก อ้าวเก่งจังเลยค่ะ นิต้าเก่งที่สุดเลยจะถึงแล้ว เก่งมากเลยค่ะอีกนิดเดียว ถึงแล้วโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โหราชดา
โอ้
โอ้โหพ่อเพิ่งถึง
พ่อแพ้เลย
โอ้ โห
โอ้ยแค่30 วินาทีเองอะเนี่ย
ชูสองนิ้วเลย
ชู2 นิ้วหน่อย เก่งมากเยี่ยมนี่ให้เลยเยี่ยม
ว่ายมาพ่อ
ไปยัง โอ้ยสำลักน้ำ